อีนางใหม่มันก็ได้จากบาทได้แสนกว่าบาทนี่ละหมู่เขาได้หลายแล้วหมู่เพิ่นถือเป็นล้านพุ่นละหลาย
โอ้
ผู้เพิ่นไปเฮ็ดน่ะผู้เพิ่นไปเฮ็ดเพิ่นถือเป็นล้านแล้วเพิ่น
มาฟังเลขจากจังหวัดบึงกาฬว่าได้ตัวใด และถ้ามาฮอดพวกเฮาแล้วสิโชคโชคสิหมานคือเพิ่นบ่เพิ่นได้หลายจังที่เว้าให้ฟังมาฟังฟังเอาเด้อครับเด้องวดนี้สิได้ตัวใดงวดนี้สิได้แบบใดให้มาเบิ่งมาฟังกันครับ ฟังให้จบหน่อยเด้อครับพี่น้องว่าได้ตัวใดมันได้อยู่เด้มีเลขอยู่ครับผม เขาถือกันคักและได้มาหลายงวดแล้ว มาฟังเบิ่งงวดนี้จะได้ตัวใดนะครับผมพี่น้องฟังไว้นำกันครับ ผมคุยกับคนในภาพนี่ คนในภาพกับลูกสาวเพิ่นผู้ที่ส่งเลขมาให้นั่นแหละครับผม ซึ่งคนในภาพนี่เป็นญาติของผมเองนะครับผมที่อยู่บ้านโนนสวรรค์นั่นแหละครับผมที่ให้ สี่ศูนย์สี่ ออกออมสินเต็มๆเลยนะครับผมงวดที่แล้วนะครับ เล่าให้ฟังแหน่ว่าเลขเลขมันมาจากจากทางใดก็อันที่ว่าอยู่บึงกาฬเนี่ย
อำเภอปากคาดอยู่บึงกาฬอำเภอปากคาดอยู่บ้านห้วยบักยมบ้านอีนางใหม่นั่นน่ะบ้านห้วยบักยม
ครับ
บ้านนี้
อีนางใหม่นี่คือลูกสาวของเจ้าแม่นบ่
อิหยังก่อน ลูกสาวลูกลูกสาวลูกสาว
อืม ลูกสาวคนนี้คนคน ผมลืมละ
คนน้อย
คนน้อย
อืม
คนเล็ก คนคนกลางนี่เสียเนาะ
คนใหญ่แล้วเสีย
อ๋อ อันนี้มื้อนี้คนกลางสิมาหา
มีคนกลางสิมาหามัน
แต่อีหล่าที่อยู่บึงกาฬนี่บ่ได้ครอบครัวอยู่พุ่นแม่นบ่
ไปได้ครอบครัวอยู่พูนมันได้ครอบครัวอยู่พูนได้ลูกคนหนึ่งแล้วเฮ็ดสวนยางอยู่พูน
อืม ไปเฮ็ดสวนยางพาราอยู่อยู่พุ่น
อืม
ที่ผ่านมา
ไปอยู่ยามัน
ที่ผ่านมาที่ว่าก็ถูกถูกมาจากงวดแล้วก็
งวดจะหือเขานับเบิ่งอยู่หั่นน่ะห้าห้าแปดสามแปด
เก้าสอง
สองเก้า
อ่าสองเก้าเก้าสอง
เออ เออ
หนึ่งหนึ่ง
เก้าสองสองหนึ่งหนึ่ง
เขาว่าเขาได้เงินหลายติ
อีนางใหม่มันก็ได้จากบาทได้แสนกว่าบาทนี่ละหมู่เขาได้หลายแล้วหมู่เพิ่นถือเป็นล้านพุ่นละหลาย
โอ้
ผู้เพิ่นไปเฮ็ดน่ะผู้เพิ่นไปเฮ็ดเพิ่นถือเป็นล้านแล้วเพิ่นไปจ้างรถไปเฮ็ดคอนกรีตเทเข้าไปเฮ็ดแท่นให้เพิ่นแบบเพิ่นผู้เพิ่นถูกหลายอะมันก็ไปนำเพิ่นซื่อๆนี่แหละ
เป็นตาอยาก เป็นตาอยากไปแท้น่ะหือ
เป็นตาอยากไปให้ไปซะติ
<laughs> ไกลแฮงโพดเว้ย สุขภาพบ่ดีแหมพี่
เป็นหยัง
เป็นไวรัสตับบีบ่หายดอก
เอ้ามันเป็นหยังค่อยเป็นล่ะ
<laughs> มันก็บ่รู้แหล้วมันเป็นหยังค่อยเป็นน่ะ
มึงไปเฮ็ดหยังมึงไปกินหยังมา
<laughs>
ฮะ
อ่าฮะ
มึงไปเฮ็ดหยังมึงค่อยเป็นหำเอ้ย
มันเป็นโรคติดต่อนี่แหละ
มันอันตรายบ่
หรือไวรัสตับบีอันตรายบ่ซะ
จากแล้วยายก็บ่ฮู้มันอันตรายบ่ไวรัสตับบีเป็นคือมะเร็งบ่
มันก็สิอ่อนกว่ามะเร็งอยู่แหละ เอาเอาจั่งซี้พี่ งวดนี้
ใช่ไหม
งวดนี้ งวดนี้ลูกสาวหล้าเนี่ย โทรมาหายัง เออ
โทรมาแล้ว
โทรมาให้ตัวใด
ตัวนี้แหละตัวบอกนี่แหละ
เจ้ากดเบิ่งดิของเจ้าเอาไหม
หืม
เจ้ากดเบิ่งไอ้ไอ้เลขที่ลูกสาวส่งมาน่ะ กดแล้วก็เว้า
มันบ่ได้ส่งมาเว้ากันมันซื่อ
อ่าเหลือตัวใดแน่ก็ผมที่ผมผมที่จดไว้แล้ว
เจ๊เขาก็ว่าหนึ่งแปดนั่นแหละบักหลาอันที่ยายส่งมาให้มันได้บักหลาก็บ่เปิดเบิ่ง
อ่า เปิดเบิ่งอยู่แต่ว่าก็ต้องการความยืนฟันธงยืนยันไง
โอ้เออเขาก็ว่าหนึ่งแปด
หนึ่งแปด
แล้วก็ เขาเขาตีไปหนึ่งแปดกับสามแปดนี่แหละ
สามแปด
อืมหกสาม
หกสาม
มีเท่านี้
มีเท่านี้ โอ
อืม้
เขาได้เป็นล้านล้านวะติ
อืมจนว่าเขาที่นี่แล้วจนจนว่าเหลือสุดท้ายจนบ่มีตัวสิซื้อแล้วในแผ่นอันนั้นเห็นบ่
อืม อืม บ่แม่นบ่บ่ได้ให้เป็นงวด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 ติให้แบบนั้นติ
เขาก็เป็นงวดๆน่ะเป็นขันน้ำมนต์น่ะมันหากบ่ทันเพิ่นบ่ทันได้เอาล่ะมั้งมันคือบ่เห็นส่งมาให้ขันน้ำมนต์น่ะ
อืม เออ ทุกทีส่งมาบ่ขันน้ำมนต์ทุกทีส่งมาบ่
ส่งมา
อ้าว
ส่งมาน่ะมันหากบ่ค่อยมันบ่บ่เห็นมันส่งมาอยู่เบิ่งเบิ่งใน Facebook เจ้ดูน่ะเบิ่งใน Facebook เจ้อันที่เขาไลฟ์สดน่ะเจ้ไลฟ์เขาอยู่เจ้กดไลค์กดเจ้กดแชร์อยู่
เอาเอาจั่งซี้ให้ลูกสาวส่งมาให้ได้บ่ขันน้ำมนต์แหม
ขันน้ำมนต์
ครับ
ขันน้ำมนต์มันมีบ่มันส่งมาวันไหนเบิ่งก่อนเดี๋ยวให้มันเอาก่อนเดี๋ยวมันส่งมาให้
ครับครับส่งมาให้แล้วจะส่งมาให้ผมหน่อยเด้อ
เออเออเออเดี๋ยวส่งขันน้ำมนต์ให้
ครับผมแต่ที่แน่ๆก็คือ ตอนนี้ก็คือได้หนึ่งแปดสามแปดหกสาม
เออ เออ
ได้ส่ำนี้ เขาถูกกันหลายเป็นล้านๆคนเป็นล้านก็มีว่าติ
เออมาถึกเบิดบ้านบ่มีคนบ่ถือ
โอ้อีหล่าได้เป็นแสนว่าติป๊าดคือดีโชคดีเนาะ
อีหล่ามันหักก็ได้งวดนี้มันทำบ่มันบ่กล้าคนบ่กล้าซื้อเลขหลายนะ
อือๆ
งวดนี้มันได้แสนกว่าบาทนึงว่ะ
โอ้มือจำนำก็หลายแล้วแหละ งวดนี้ฟันธงสามแปด
เจ๊ก็ อืมเจ๊ก็ถึกน้ำมันไปเจ็ดร้อยวะ
พูดน่ะเจ็ดร้อยกะ
งวดงวดแล้วมันน่ะ
เจ็ดร้อยกะเท่าไหร่อ่ะ
หกสิบห้าบาท
หกเจ็ด <laughs> เท่าไหร่วะ <laughs> บ่ได้กดเลย
สามหมื่น สามหมื่นได้สี่หมื่นกับ ได้สี่หมื่นกว่ากับห้าหมื่นแล้วปะ
หกหนึ่งหมื่นหกสองสองสามแปดสี่สี่ห้าสามสิบ หกหกสามหกหกเจ็ดสี่สองสี่ สี่หมื่นสี่หมื่น
สี่หมื่น ได้สี่หมื่น
สี่หมื่นกว่าเพราะว่าหาอีเศษหาเด้ ครับผม
เออ
เออก็ยังดีเนาะ เมื่ออันขันขันน้ำมนต์มาส่งให้อีกในเด้อมันอาจตัวเลขอาจจะเปลี่ยนแปลงเนาะครับ
จ้าจ้าจ้า
ครับผม
บักหลานลองเข้าไปในเฟซลองเข้าไปในหน้าเฟซแย่เดี๋ยวแย่ไล่กดกดอันนั้นไปนะเข้าไปฟ้อนนะ
มันอาจจะเป็นคลิปเก่าไงอันเอาอยากได้ล่าสุดไง
คลิปมันเออคลิปเก้าน่ะคลิปมันออกหนึ่งหนึ่งน่ะมันเป็นเด็กหนึ่งไทยสองตัว เป็นคลิปเก่า
อืม
บักท็อปมันน่ะเป็นเลขหนึ่งไทยสองตัวว่าซั่นขันน้ำมนต์น่ะ
จังใดคืบหน้าถ้าได้ล่าสุดก็ก็บอกให้ลูกสาวส่งลูกสาวหลาส่งมาให้ในเด้อแม่เอ่อพี่เด้อ
เออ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 
ครับผม
เดี๋ยวเจอเขาส่งให้
ซ้ำนี่แหละครับฮะ
เออซื้อตัวนี้แหละค่ะนี่ซื้อ
ครับผมหนึ่งแปดสามแปดหกสามนี่เนาะ
เออนั่นแหละ
อืม จังใดล่าสุดจังใดขอกันไหมเนาะครับขอบคุณครับ
จ้าจ้าจ้าน้องไป
ได้ฟังแล้วชัดบ่ครับผมลองเบิ่งนะครับผมหนึ่งแปดสามแปดหกสาม รออีกขันน้ำมนต์นะครับผมลูกเพิ่นอาจจะส่งมาผมอาจสิไปหาเพิ่น อาจจะไปหาเพิ่นแล้วก็ให้เห็นหน้าเห็นตากันสดๆเลยตามภาพนี่แหละครับผม อย่าลืม อย่าลืมนะครับเด้อเขาถูกกันหมดหมู่บ้านนะครับผมอันนี้เป็นญาติของผมลูกพี่ลูกน้องนะครับผมลูกพี่ลูกน้องกันเป็นญาติกัน บ้านติดกัน ถ้าผู้ใดอยากเห็นหน้าเพิ่นกะย้อนดูคลิปเก่าๆได้ครับผมเพิ่นไปเต้นรำวง รำวงโบราณที่บ้านผมแล้วก็ไปนอนที่บ้านผมเพราะว่าเพิ่นกลับบ้านบ่ได้บ้านมันดึกแล้วอันย้อนย้อนดูคลิปเก่านะครับ แต่คลิปเก่าก็โดนแล้วแหละแต่ปีใหม่พุ่นละ นะครับฝากรอขันน้ำมนต์จากลูกสาวน้องใหม่ลูกสาวเพิ่นนะครับผม ก็ให้พี่ให้น้อง อาจสิไปได้โชคใหญ่ได้พี่น้องเพิ่นว่าเขาถือกันเมื่อหมู่บ้านอาจจะได้โชคไงก็ขอให้ทุกท่าน โปรดติดตามลองเบิ่งนะครับผมมาฮอดเฮาแล้วสิมีโชคบ่มาฮอดเฮาแล้วสิมีโชคมีวาสนาบ่นะครับผม มันก็เป็นเด้ครับผมมันก็เป็นเด้พอมาถึงเฮาแล้วก็บ่ออกจังซี้ ก็อย่าว่ากันนะครับผมผมผิดถูกผิดถูกบ่ว่ากันนะครับมันเป็นเรื่องของโชคดวง ของไผของมันนะครับบางคนบ่ถูกก็บ่ว่าเสียดายไม่ได้ดูอ่าก็ว่าไปนะครับผมห้ามคอมเมนต์ว่า อันคอมเมนต์ที่ผมบ่ชอบที่สุดคือได้เลขอีหยังได้เลขตัวใด เลขมาได้ยัง ทั้งทั้งทั้งที่ผมลงให้แล้วก็เลขมาหรือยังอะไรตัวน้องเนี่ยผมบ่ปลื้มนะครับผมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงสิมีซ้ำนี้ครับผมเจอกันคลิปหน้าและก็คลิปต่อไป เบิ่งขันน้ำมนต์สิมาตอนใดมื้อใด เดี๋ยวผมสิวิ่งไปหาเพิ่นนะซึ่งเพิ่นอยู่แค่ลาดพร้าวร้อยหนึ่งนี่เองนะครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ โชคดีโชคดีครับ